ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล
สวัสดีครับ พัชระ พูลเจริญภักดีครับ ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างครับ ผมเองก็เป็นคนบ้านนอกที่พูดอย่างนี้มา นานมากนะครับเป็นสิบปีตั้งแต่จานดำ จนกระทั่งมาทำช่องของตัวเองเพราะว่า เจอคนไม่ดีมาเยอะทั้งตะกรวด ทั้งสุนัขที่ ใครต่อใครเฉดหัวออกมาก็ได้สัมผัส ไปนมัสการเจ้าวาดวัดหลวงนั่นก็พูดเรื่อง สัตว์เดรัจฉานกับคนซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐ ก็ได้เรียนรู้ว่า นักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดครับพี่น้องครับเป็นเรื่องจริงตลอดชีวิตผม ตลอดลมหายใจจนถึงทุกวันนี้อายุอายุหกสิบปีเศษครับ เมื่อเราอายุหกสิบปีเศษก็สัมผัสการเมืองมาตลอดนะฮะ เห็นความเปลี่ยนแปลง มาโดยตลอดโดยเฉพาะ หลังปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ จากการเมือง ยุคคน ขออภัยยุคหุ่นไล่กา จนถึงยุคเจ้าของคอกหมาหรือเจ้าของคอกสุนัข มันก็ let it be เป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า ประเทศไทยเราพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับ พ่อหลวงรอเก้าส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ พ่อหลวงรอสิบก็ สืบสาน รักษาต่อยอดเป็นความจริงที่สุดนะฮะ เราก็ได้เห็น ความงดงามในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น พระประมุข และเห็นความไม่ดีของนักการเมือง บางคนบางประเภท สงครามการเมือง สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนในป่า บ้านเล็กในป่าใหญ่ป่ารักน้ำก็สุดแล้วแต่จะว่ากันไปนะครับ เป็นวาทกรรมเป็นสงครามการเมืองเพื่ออะไรฮะ เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมือง เพื่ออะไรครับเพื่อสถานภาพของตัวเองและพวกพ้องวงศาคณาญาติครอบครัว วงตระกูลก็วงตระกูลก็สุดแล้วแต่จะพิจารณากันไปครับแต่ เราได้รู้ได้เห็นอะไรมากมายและหานักการเมืองที่จริงใจ กับประชาชนได้ยากยากที่สุดยากยิ่งนักใครหาได้ก็ช่วยบอกผมทีนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมา ลุกขึ้นสู้ปกป้อง สถาบัน ปกป้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับเพราะเวลานี้ ผมไม่ทราบว่านักการเมืองจะแย่งผลประโยชน์กันลงตัวหรือยังหรือจัดสรรปันส่วนบุฟเฟ่อะไรก็แล้วแต่บุฟเฟ่คาบิเนตหรือเก้าอี้ดนตรีก็สุดแล้วแต่นะฮะ แต่การที่เจ้าวาดวัดหลวงบอกกับผม ถึงความแตกต่างของสัตว์เดรัจฉาน ไม่ว่าจะเป็นสุนัขตะกรวดเหี้ยจิ้งจก จึงรู้ว่าเพราะนั้นตะกรวดหรือเหี้ยหรือสุนัข ที่เจ้าของคอกเขาเฉดหัวออกมาจากคอกแล้วไม่มีวันชนะ เจ้าของคอกนะครับ วันนี้การเมือง จากยุคนายใหญ่นายใหญ่นะฮะลุงโทนี่สู่ ลูกสาวนายใหญ่หรือ นายกอิงนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดต่อหน่อยต่อจากนายกเศรษฐาซึ่ง ผมก็ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งนะฮะ เพราะถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่พิพากษา หรือวินิจฉัยอย่างนี้ก็คงไม่มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับรวดเร็ว ดังกามมนิดหนุ่มนะฮะ เรา ได้เห็นความ งดงาม ที่แปลกแผกแตกต่างไปจากการเมืองทุกครั้ง เพราะนั้นประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ เราประชาชนอย่าหลงไป อยู่สีไหนครับใส่เสื้อเหลืองเนี่ยครับมีความสุขฮะผมมีใส่เสื้อเหลืองแล้วมีสง่าราศีผิวพรรณดีนะครับ จึงจะต้องใส่เสื้อเหลืองกับเสื้อฟ้า ตลอดชีวิตครับและก็สอนลูกสอนหลานหันให้มันใส่เสื้อเหลืองนะฮะใส่มานาน ต่อสู้คนไม่ดีมานาน และเผชิญเหตุกับไอ้แม็ก สุนัขที่ใครบางคนเฉด หัวออกถีบตูดมาจากคอก ไม่ให้อาละวาดนะฮะ วันนี้เราก็ได้เห็น การ แสวงหาอาหารแล้วก็มีคนเอาไอ้แม็กไปชุบเลี้ยงต่อใครชุบเลี้ยง ผมไม่รู้นะฮะก็เป็นเรื่องของ ไอ้แม็กตะกรวด จิ้งจกอะไร ก็แล้วแต่นะฮะแต่เราเป็นคนไทยเนี่ยแน่นอนที่สุดครับ ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ พิทักษ์รักษามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะก็ขอฝากนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด ขอฝากประธานวันมูฮัมหมัดนอมทานะฮะ ช่วยพิทักษ์รักษา มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะขอฝาก คนพรหมพิรามนพพล เหลืองทองนาราช่วย รักษามาตราหนึ่งหนึ่งสองไว้ด้วยครับเพราะว่า คนพิโลกก็ดีหรือคนไทยทั้งประเทศก็รู้ดีครับว่า ประเทศไทย พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อ สร้างบ้าน สร้างเมืองนะฮะผมเคยไป พรหมพิรามตำบลศรีพิลม ก็ มี ประวัติศาสตร์ของตำบลของอำเภอและของจังหวัดโดยเฉพาะพิษณุโลกเป็นที่ ประสูติของสมเด็จพระนเรศหรือสมเด็จพระนเรศวร ที่วังจันทร์นะฮะอันนี้แหละเราถึง เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทั่วประเทศลุกขึ้นมาปกป้องสถาบัน เป็นกำลังใจให้ทุกคน หันมายึดมั่นสถาบันพระมหากษัตริย์อย่าได้ไว้ไว้ใจ นัก การเมือง เป็นอันขาดนะครับดีก็มีแต่ผมยังหาไม่เจอหาได้ก็น้อยมากครับ เลยตอนนี้ไม่กล้าไปแตะต้องหรือสัมผัสหรือวิเคราะห์วิจารณ์ นักการเมืองนะฮะเพราะว่ามีสื่อมวลชนจับจ้องอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงของสื่อมวลชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สิบห้า เป็นต้นมาจนปัจจุบันเนี่ย ช่วงนั้นผมก็ขาสั้นนะฮะ ก็ได้เห็นความเปลี่ยนไปของสื่อสารมวลชน ยุคจนถึงยุค สี่จี ห้าจี เดี๋ยวนี้นะฮะแต่เหมือนเดิมคือ ยังมีล็อบบี้ยิสต์มีสปอนเซอร์ มีคนให้โฆษณา นี่คืออาชีพสื่อที่อยู่ได้เพราะ รายได้จากโฆษณา ก็เป็นกำลังใจให้การมีผู้ถือหุ้นมีผู้ขายหุ้น แล้วแต่ยุคโลกาภิวัตน์จนกระทั่งขณะนี้ ประเทศไทยก็มีต่างชาติเข้ามา แสวงหาผลประโยชน์มีทั้งตะวันตกตะวันออก เข้ามาทำมาหากินล่าอาณานิคม สนับสนุนก๊วนการเมือง พรรคการเมืองนะฮะ ผมพูดมาตลอดว่า รัฐธรรมนูญหกสิบเลือกตั้งทั่วไปปีหกสิบสองคือ จุด เปลี่ยนของประเทศ ที่ใช้สงครามวาทกรรมใช้ล็อบบี้ยิสต์ ใครใช้ล็อบบี้ยิสต์ก็ไปดูเอาใน Google นะฮะผมคงไม่ต้องพูดนะฮะผมก็ตามรอย สมเด็จพุทธจารย์โตซึ่งผมกราบอยู่ด้านหลังผมเนี่ยคือ รู้เองเห็นเองฮะรู้เองเห็นเองปัจจัตตังเวชอบแล้วนะฮะทุกคนในวัยเดียวกับผมเนี่ยก็รู้กันหมดแล้วแต่นี้ที่เป็นห่วงคือ เยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลาน ที่เขาไม่รู้ประวัติศาสตร์ซึ่งเพิ่งจะมาเรียนได้ไม่กี่วันกี่เดือนนี่มั้งฮะมันหายไป หายไปเพราะอะไรก็เราไปสืบเสาะ วิเคราะห์วินิจฉัย อย่าไปหลงเชื่ออะไร ง่ายๆนะฮะโดยเฉพาะวาทกรรม ของนักการเมือง เรื่องราวของจะเป็นงูเห่างูเขียว งูเหลือมอะไรก็แล้วแต่ก็ปรากฏ ให้เราได้เห็นจะเป็นงูเห่าทางการเมือง จะเป็นเจ้าพ่อมาเฟียขาใหญ่ ก็รู้เองเห็นเองนะครับ เมื่อรู้เองเห็นเองเราถึงได้ พบว่า พูดอีกครั้งนะฮะเมื่อกี้พูดไปครั้งแล้วก็คือ นักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดในภาวะอย่างนี้เกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเศรษฐกิจพอเพียงของพระหลวงเราเก่าจึงมีคุณค่า มีประโยชน์ คือทุกคนถ้าวิ่งตาม ทุนสามานทุนโสมม การเมืองก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธีวันนี้ได้ดูข่าวทุกพรรคก็มียุทธศาสตร์ ของแต่ละพรรคครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยตอนนี้มียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีครับ ขอบคุณยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามีพรบอำนวยความสะดวกต่อประชาชนครับ ไอ้แม็ก ไอ้แม็กโมเดลเนี่ยมันเกิดขึ้น จากรัฐธรรมนูญหกสิบ เลือกตั้งปีหกสิบสองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่า ไอ้แม็ก เป็นสุนัขพันธุ์ไหน ไปแสวงหาผลประโยชน์ ที่ไหนนะฮะ วิ่งไปวิ่งมาได้ข่าวว่าจะวิ่งไประยองอีกแล้วก็คนระวังคนระยอง ละแวกนั้นระวังไอ้แม็กสุนัขขี้เลื้อนให้ดีนะครับ <sighs> ก็เป็นคนไทยก็อย่าท้อนะฮะเป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็นกำลังใจให้คนรักในหลวง คนรักสถาบันนะครับ ผมเองใน สองสามปีก็ สองปีติดกันไปทอดกฐินที่จังหวัดน่านแล้วก็ ข้ามไป ฝั่ง หลวงพระบางนะฮะแล้วก็กลับมาปีใหม่นั่งเครื่องไปเข้าดาวที่หลวงพระบางก็ได้เห็น เศรษฐกิจของลาวได้เห็นทุน จีนมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช ในประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้าน ต่อมาองคมนตรีลุงตู่ก็ เผยว่าให้ระวังขายบ้านแถมสัญชาติ เพราะนั้นคนไทยต้องไปศึกษาว่าใครหนอ ขายบ้านแถมสัญชาติ แล้วได้สัญชาติไทยใครหนอที่เป็นคนซื้อ อันนี้คือมีความเป็นจริงข่าวคราวของเรื่องการซื้อขาย คอนโดในประจวบ หัวหิน ภูเก็ตก็เริ่มเป็นข่าวคราว ให้เราได้รู้ได้เห็นได้พบได้เจอแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็รอรอรอเป็นกำลังใจให้ นักการเมือง น้ำดีทุกคนนะฮะ คนกับป่าต้องอยู่กันได้เพราะ คนกับป่าพาราดอนครับ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยสมเด็จพระพันปีหลวงก็พระราชทานโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ป่ารักน้ำมากมายนะฮะเรายังอยู่ในเดือนมหามงคลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเทิดทูนสมเด็จแม่สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยการ ถวายความจงรักภักดี ประพฤติตนเป็นพลเมืองดีและส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับพี่น้องครับ พัชระพูลเจริญภักดี ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ